สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะ <coughs> พามาดูนะครับผมคลิก มีอาการติดโค้ดรหัสหนึ่งหนึ่งนะครับผม ก็ รหัสหนึ่งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้เสียบ <coughs> เสียบตัวเช็คโค้ดนะครับผม แล้วก็เปิดนี่ครับ เปิดกุญแจดูรหัสนะครับผม จะหนึ่งครั้งกระพริบช้าหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งกระพริบเร็วนะครับผม ก็เนี่ยนะครับ นะครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งคือมันจะเป็นเช็คตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะ มันคือระบบมันไม่เต็มที่นะครับผมเนี่ย ตรงนี้นะครับผม แต่พอเรารีเซ็ตลบโค้ดอะไรเสร็จแล้วนะครับผมหายปกติ แต่พอเวลาสตาร์ทรถมันจะมีอาการแบบ ตื้อๆอืดๆเสียงมันแบบ เหมือนคล้ายๆจะดับจะดับไปแล้วครับผมก็มาเช็คดูอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่าพอเป็นรหัสหนึ่งหนึ่งปั๊บมันจะเป็นเซ็นเซอร์วัดตัวเฟืองท้าย มันจะเกี่ยวกับสายไมค์พวกนี้คือเซ็นเซอร์มันทำงานมันเต็มที่นะครับผมก็ได้ทำการถอดกรองอากาศ นี่ ถอดกรองนะครับผม มาไล่สายไฟเซ็นเซอร์ครับ ไล่เช็คดูสายไฟเซ็นเซอร์ครับ นะครับผมไล่ดู สายไฟขาดนะครับผมขึ้นรหัสหนึ่งหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับผมของคลิกนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี นี่ครับผมสายไฟขาดนะครับเนี่ย นี่ครับผมเห็นไหมครับ สายไฟขาดนะครับผม สายไฟขาดนะครับผมรหัสหนึ่งหนึ่งครับของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ก็ฝากไว้ครับผม ก็เล็กๆน้อยๆครับผม